คราวนี้ไอ้เรื่องบำรุงธรรมดานี่แหละค่ะที่เป็นปัญหามาก
ค่ะ
ค่ะ Back to the basic กันดีกว่า
โอเค
เบสิก แต่ก็ถือว่าสำหรับพวกเราก็ไม่เบสิกใช่ไหมคะ
เริ่มต้นที่อะไรดีค่ะ <chuckles>
อย่างนี้ครับการบำรุงธรรมดาเนี่ยมันเปรียบเทียบก็คือว่าบางคน ซื้อแต่สักแต่ซื้อครีมเอา
อืม
ค่ะ
มาทาเอามาซื้อตัวทำความสะอาด
เห็นเพื่อนกำลังฮิตอันนี้ก็
อืม
ใช่ครับแต่เราลืมไปว่าพื้นฐานผิวเราไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ซื้อ ค่ะ
นะครับบางคนผิวแห้งบางคนผิวมันบางคนผิวเข้มผิวจางอะไรก็ตามแต่
อืม
หลักการง่ายๆก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามแต่ครีมที่มันมาตรฐานผ่านอย.เนี่ยมันดีอยู่แล้วครับมันใช้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ยกเว้นว่ามันมีแพ้จริงๆ
ค่ะ
ที่เราลืมไปอย่างหนึ่งก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดหน้า
ค่ะ
เราลืมการเปิดประตูผิวก่อน
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่คนตกม้าตายที่สุดเลยอันดับแรกคือการลืมล้างมือก่อนล้างหน้า
อืม
ค่ะ
<chuckles> จริง
นะครับ
<chuckles> มี
ๆ
ลืม
คนยิ้ม
บางทีเราก็รีบ
ล้างมือก่อน
เจือนๆค่ะ
ไงคะ
คือบางทีกลับมาจากเหนื่อยๆเนี่ยเรามาถึงปุ๊บเราเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเราบีบ
<chuckles>
cleansing
ผลิตภัณฑ์
ใส่มือเลย
ใส่มือแล้วเราก็ถูเลยมือเราก็ยังไม่ได้ล้าง
ค่ะ
ค่ะ
และที่มันไม่ได้ล้างก็ละลายไปกับผลิตภัณฑ์นั้นเข้ากับหน้าเรา
อ๋
ค่ะ
เหมือนเราเอาความสกปรกที่เราจับรถไฟฟ้ามาปะที่หน้า
อ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหลักการง่ายๆคือล้าง
ขอบคุณมาก <laughs>
ฟอกมือก่อนล้างมือก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็อันที่2ก็คือถ้าเราแต่งหน้าทำผม ให้เราเช็ดเครื่องสำอาง ต่อก่อนที่เราจะล้างหน้าครับเช็ด
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้นะฮะค่อยๆเช็ดก่อนเช็ดเนี่ยอาจจะเปิดผิวด้วยน้ำอุ่นก่อนอาจจะชุบน้ำอุ่นนิดนึงกับสำลีคู่กับตัว
อืม
ตัว cleanser
ทำความสะอาด
ค่ะ
ตัว cleanser ต่างๆแล้วก็
ต่างๆ ค่ะ
ให้รวบผมบางคนแต่งทำผม
ค่ะ
อยู่นะ
ให้รวบผมเหรอคะยากแล้ว
ชี้ใครเหรอคะตอนนี้ คนข้างๆดิฉันใช่ไหมคะ?
<laughs> หลายท่านฮะ
<chuckles>
<laughs> ยากแล้ว
พี่เมียใช่สิ
อันนี้ไม่ต้องรวบแล้วฮะ
<laughs>
ก็คือง่ายๆก็คือว่าเราจะพลาดตรงนี้ไปเรามักจะเช็ดหน้าก่อนแล้วไปสระผม
ใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคือเราเช็ดไม่เป็นไรล้างหน้าก่อนแล้วไปสระผม
ค่ะ
นะครับแล้วปัญหาคือไอ้พวกแว็กพวกสเปรย์มันก็กลับมาที่หน้าเราอยู่ดีแล้ว
อ
ค่ะ
เราก็คิดว่าเราล้างหน้าแล้วไม่ล้างต่อเราก็อาบน้ำ
ื ม
ใช่ค่ะเราก็รวบตึงทีเดียวจบเลยนอน
เลย มันก็เกิดปัญหาไอ้ตัว สิ่งที่มันอยู่ใน ผมเนี่ยพวกสเปรย์ทั้งหลายมันก็ละลายกับแชมพู
ค่ะ
มันก็ไหลมาตามจรเราตามคางเราก็เกิดเป็นผดผื่นสิวขึ้นมาได้
ค่ะ อ๋
เออ
นะครับ
อ
ค่ะ
อีกอันนึง step ต่อไปหลังจากที่เราอันดับแรกล้างมือก่อนอันดับ
ค่ะ
ค่ะ
2เช็ดเครื่องสำอาง
ค่ะ
นะครับอันดับ3ก็คือจัดการกับผมก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันดับ4ค่อยล้างหน้าการล้างหน้าของเราเนี่ยที่บอกว่า
ค่ะ
เก็บไว้ท้ายสุดเหรอคะ
เก็บไว้เก็บไว้ตอนพร้อมอาบน้ำเลยครับคือก่อนจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำเลย
โอเค ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ จะบอกว่าตัว ที่มีคนพูดว่าห้ามล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น
ค่ะ
อืม
น้ำร้อนไม่ดี
ค่ะ
ค่ะน่าจะแห้งอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ คนญี่ปุ่นคนเกาหลีล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นน้ำเกือบร้อนเลยด้วยซ้ำ เพราะว่ามันเปิดรูขุมขนทำให้สิ่งสกปรกที่มันอุดไปเนี่ยมันหายได้มันละลายได้ดีขึ้น
แต่ก็ไม่ควรจะถึงขั้นร้อนไหมคะหมออั้ม
เฮ้ยร้อนร้อนก็
ไม่
แบบถ้าคือ
ไม่ดูทนไม่ไหว
น้ำอุ่น
ร้อน <chuckles>
เองเปล่า
น้ำอุ่นพอที่เรารู้สึกว่าอุ่นพอครับ
โอเค
ค่ะ
ถ้าเย็นเกินไปเราจะล้างไม่ออกเราจะรู้สึกว่าถ้าน้ำเย็นจัดๆเราจะล้างหน้ารู้สึกว่าวันนั้นล้างหน้าไม่ค่อยออก
เออ
ค่ะ
นะครับพอเราล้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ล้างสระผมแล้วล้างหน้าแล้วนะครับก็ถึงเอาน้ำเย็นถ้าเป็นสูตรของคุณหมอความงามทั่วไปนะครับจะเอาน้ำเย็นน้ำดื่มที่เราทานเนี่ย
ค่ะในตู้เย็น
นะครับ ตู้เย็นแช่ตู้เย็น4องศาเนี่ยเทปิดท้ายเลยเ
น้ำแช่ตู้เย็นค่ะ
เหมือนเป็นการ
พื่อ กระชับรูขุมขน
อืม
และน้ำที่เราดื่มได้มันมักจะไม่มีคลอรีน
อ๋อ
คือบางคนแพ้น้ำสังเกตว่าไปต่างจังหวัดแพ้น้ำก็ใช้วิธีนี้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ๆๆต้องเอาน้ำกิน
นะครับก็คือเอาน้ำ อาบน้ำอะไรไปล้างหน้าก็ปกติไปแต่ว่าเอาน้ำดื่มเนี่ยเทปิดท้ายแช่เย็นหน่อยก็ดีน้ำกรองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำดื่มที่เราซื้อเป็นขวดกินเลยก็ได้ก็ยิ่งดี
ค่ะ
หน้าเราจะแข็งไปชั่วขณะ
ไม่แต่ว่า
เฮ้ยแต่มันดีจริงๆ
น่าจะชาๆค่ะ
เวลาจะไปต่างจังหวัดบางทีเขาใช้น้ำบาดาลไง
ค่ะค่ะ
ครับ
คือมันแบบมันเหมือนล้างหน้าไม่หมดเพราะเราแต่งหน้าด้วย
อืม
ครับ
ก็ต้องใช้อันเนี้ยล้างเหมือนกัน
ค่ะ
และหลังจากออกจากห้องน้ำแล้วหลังจากที่เราล้างหน้าสระผมอะไรตามขั้นตอนเมื่อสักครู่แล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะต้องมีการเช็ดเก็บปิดท้าย อาจจะดูเวอร์นะครับผมก็เคยคิดว่ามันเวอร์แต่
ค่ะ
ค่ะ
พอเราใช้สูตรนี้กับคนไข้แล้วมันดีขึ้นจริงๆเราจะไม่ต้องมาลงคอร์สเป็นหมื่นๆเลย
ค่ะ
อืม
นะครับก็คือหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วเช็ดหน้าให้แห้งแล้วเนี่ยจุดที่คนลืมเช็ดที่สุดคือร่องจมูกครับ
อืม
ค่ะ
เราลืมเปิดเราลืมเช็ดตรง
ค่ะ
ค่ะ
บริเวณนี้มันก็กลายเป็นสิว อุดตันเป็นเชื้อราได้ง่าย
ค่ะ
นะครับเราเช็ดให้สะอาดการเช็ดหน้าก็ไม่ต้องเช็ดแรงซับเอา
อืม ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็ใช้โทนเนอร์
ค่ะ
นะครับหรือผู้ชายก็จะเป็นพวกกลุ่ม after shave
ค่ะ
ทา
คนมองข้ามสิ่งเนี้ยตลอด
เออ
โทนเนอร์
เวลา
ดิฉันไม่เคยรู้สึกว่าโทนเนอร์จะต้องมีโทนเนอร์ในชีวิตอะ
มันดีจริงๆครับ
ดิฉันมีตลอดเวลา
<laughs> เหรอ
มันดีจริงๆครับแล้วก็มันช่วยรักษาอาการระคายเคืองจากการ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เราล้างหน้านะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย
อืม
โทนเนอร์ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกับตัว after shave
ค่ะ
ก็คือเป็นตัวสำหรับหลังการโกน
ค่ะ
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 ผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องสิวผมไม่แนะนำให้ใช้การโกนด้วยมีดโกนนะครับ
อืม
ยอมใช้ซื้อเครื่องโกนแบบเป็นใบมีดแบบ
บุยบุย
คือมันจะต้อง
เออๆ
โกนบ่อยหน่อยแต่เข็ม
ค่ะ
ขนจะไม่อุดตัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็จะไม่เกิดสิวได้ง่าย
อืมค่ะ
นะครับขั้นตอนหลังจากนั้นแหละครับถึงทายาบำรุงต่อมาเยอะไหมฮะ
โอ้โฮนี่เรายังมาไม่ถึงขั้นบำรุงกันเลยนะคะพี่ทราย
ใช่ครับนี่แหละครับหลังจากโทนเนอร์เสร็จแล้วเนี่ยถึงจะเป็นบำรุงครับ
ค่ะ
นี่หมออธิบายเสร็จนี่หนูอาบน้ำสระผมเสร็จนี่นอนเลยแล้วนะเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
ไม่ได้
จริงๆแล้วอะ
คือถ้าคนที่ไม่มีปัญหาไม่เป็นไรครับถ้าคนที่ไม่มีปัญหานะฮะจะข้ามขั้นตอนเป็น1ไป5
นี่คือเข้านอนแล้วอะ
7 9ไม่เป็นไร
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าคนมีปัญหาลองกลับมาดูนิดนึงว่าคุณมีปัญหาเพราะอะไร
ค่ะ
อืม
เอออาจจะเป็น
แล้วคุณก็จะไปรักษาปลายเหตุเอาตังค์ไว้ให้หมอไปพึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะคนที่ไม่มีปัญหาก็ควรทำนะคะคุณหมอเพื่อจะ
หมอ ครับ
เพื่อป้องกัน
อย่า
อืม
maintain สิ่งที่เรามีดีๆอยู่แล้ว
ประมาท <chuckles> ใช่
และ
อืม
ต่อให้ไม่แต่งหน้าแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ถ้าเราทากันแดดให้คิดเสมอว่าคือนั่นคือการแต่งหน้า
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับเพราะกันแดดเนี่ยมันจะฉาบผิวบางยี่ห้อมันหนืดกันน้ำ
ค่ะ
บางยี่ห้อผสมแป้งผสมซิลิโคน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคิดซะว่าเราต้องเช็ดเครื่องสำอางทุกครั้งเหมือนเราแต่งหน้า
อ้าว
ต้องใช้เป็น Makeup Remover มาเช็ดเหมือนกับคนที่แต่งหน้าเลย
ใช่ครับใช่ครับ
งั้นพี่
นะคะ
ถูกต้อง
ทรายทา day cream ผสมกันแดดตอนกลางคืนนี่ก็ผิดอะสิคะ
อืม
ผิดครับ
มันผิดตั้งแต่พี่ทรายอาบน้ำแล้วให้น้ำที่
<laughs>
คุณไซ
สระผมลงมาที่หน้าแล้วล่ะค่ะ
เออ
ต้องลองย้อนกลับไปดูว่ามีปัญหาเรื่องผดที่มันไม่หายสักทีไหม
ตลอดเวลาค่ะ
อืม
ครับ
ตามแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นกลางวันเนี่ยเวลาเราทาเนี่ยเราจะต้อง ออก outdoor ออกทำงาน
ค่ะ
มีการขับไขมันมีการอะไรตลอดเวลาแต่กลางคืนมันไม่ใช่กลางคืนเรานอนอยู่นิ่งๆ
อืม อืม
นะครับแล้วกลางคืนตื่นมาหน้ามันแผลบเลยถ้าเป็นลักษณะนั้นกลางคืนพวกมอยเจอไรเซอร์พวก night cream เนี่ยจะไม่ค่อยผสมกันแดด
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่สูตรแบบทาแล้วนุ่มทาแล้วอยู่ได้นาน
ค่ะ
อืม
12 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
นะครับแต่กลางวันมันคนละแบบเลยกลางวันนี้บางทีมันจะหนากว่า
อืม
ข้นกว่าผสม whitening
ค่ะ
อืม
ผสมกันแดดผสมตัวแป้ง
ค่ะ
ก็จะมีการอุดตันได้ง่าย